เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะเตรียมมาใหม่ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่
วันหน้าวันหน้าแบบนี้
เบิ่งได้ไปด้วยครับผมโอ้ยมากันไปโอ้ยแซ่บหลายด้วยลุงอากเนาะ สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับลุงเขียววิถีอีสานครับ
ครับพ่อสมุนวิถีอีสานเก้าครับผม
พันศักดิ์วิถีอีสานครับผมสวัสดี
ครับ
ลูกอาวิถีอีสานครับผม
ครับผมครับทางนี้พี่กิติครับผม
ครับผม
เออพี่น้องครับผมครับวันนี้สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับผมครับกำลังพักกันซอยจุ
ครับผม
มาพ่อสมบูรณ์แม่น้ำไรเงี้ยแหละ
ไม่แม่นบ่ล่ะ
ลองมากันนะพ่อเราเลย
ปล่อยพ่อก่อนเลยผู้ใดกันว่าเลยต้องให้พ่อก่อน
มาไปโอ้ยของแซ่บของแซ่บเมื่อนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่กิติพี่น้องครับเมื่อนี้ที่ได้มาเยี่ยมมายามแล้วก็ซื้อเด็กเอิกเอิกเลิกไล่มาฝาก
ครับผม
เพื่อได้ยังบอกเฮ้อ
อันนี้สิ้นสันครับ
สิ้นสัน
ครับผม
เนื้อสึกเอิกไล่
ครับผม
ของแซ่บของมักภาษาได้แต่เบิ้งเบื้องเหลียวเบิ้งก็ซื้อตับมันหน่อยภาษาให้ผู้เฒ่ากินซะ
บ่บ่ต้อง
หมดตาโอ้ยแดมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมือนี่มามามาพี่น้องครับเหมือนพี่น้องเอ้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมครับเอาจุลุงอากเขาโอ้ยแจวขมขม
เอาตอนเดียวย่อหลายตอน
เออยักปม
โอ้ยตบมือไว้แล้ว
แน่ไอ้จังสั่งกับลูกเขยบ่เนี่ย มาบกับแบบอุ้ยน้องพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเขามา
เอาไหมพี่กติเอาไหม
พ่อตาไม่เอาครับ
ไม่เอา
พ่อตาใช่ไหม
อันนั้น
อันนี้อันนี้อันนี้ลูกเขยนี่พ่อเฒ่า
อันนี้พ่อเฒ่า
เอา
อันนี้อันนี้ลูกสาว
อันนี้ลูกเขยโอ้ย
อันนี้อันนี้เป็นลูกเขยอันนี้เป็นพ่อเฒ่า
เอาเนี่ยเอาสามกันเลยครับเอา
เอายังไง
อันนี้ลูกเขยลูกเขย
ใช่ไหมลูกเขยใช่ไหม
ลูกเขย
มวนกันไปครับผม
ลูกเขยจริงๆป่ะครับผม
ครับผม
ฉายาฉายา
อ๋อ
ลูกไฟไหน
ไว้จะไปเยี่ยจังไหนผู้นึงจึงใช่ไหมแม่กำลังกินจ้ำแม่จะไปห้ามแล้วแม่
เร็วเร็ว
เออเว้ยเสียกันเยอะได้นี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะเตรียมมาใหม่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
วันหน้าวันหน้าแบบนี้
เบิ่งได้ไปด้วยครับผมโอ้ยมากันไปโอ้ยแซ่บหลายด้วยลุงอากเนาะนี่แหละพี่น้องครับของแซ่บอีสานพี่น้องเอ้ยเพื่อนว่าซอยจุ
ครับผม
อาหารสิงโตเรามาแล้วเนาะ
กินแบบว่าเกรงใจกันเลย
บ่แล้วของแซ่บเนาะเบิ่งได้พี่น้องครับเพื่อนนะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่กิติเพื่อนพี่น้องครับครับวันนี้ก็ได้
มันเสียบ
เอาแม่เอาเอาเอาโอ้ย
ครับ
อุ้ยเอาเอาภาษา
ตอนเดียวตอนเดียว
อย่าเอ็ดโปมไหล
เออเอาเอา จะได้รอดไว้เนาะ
โอ้ยเราผู้ซอยก็ได้ลำเอียงได้เลยนี่ เอาพ่อสมบูรณ์มา มากมาไปโอ้ยเราเต็มปากเต็มคำนะพ่อเนาะพ่อสมบูรณ์ตอนแรกพ่อสมบูรณ์จะรับแน่บ่รับแน่พ่อถึงข่าวว่ามีซีนมาเราลุกพ่อว่าพ่อแม่ขึ้นมาแล้วพ่อเนาะ
ลองมั่งซะแล้ว
หน้าสดชื่นเลยใช่ไหม
น่าจะชื่น เออได้ไปลองครับผมครับวันนี้โอ้ยเนาะเอานั่นละซอยจังหน่อย ลูกเฉียว เออไอ้ทำงามๆนะแม่เนาะกันแล่ออกตัวมันอยากแห้งจังหน่อยเนี่ยมันมาเดินทางไกล เบิ่งในพี่น้องครับผมนะโอ้ผมนะพี่น้องครับผมนะโอ้ยซอยหน้าสามคูณสี่ลุงอากว่าพอดีเลยลุงอากเนาะ
ครับผม
รสชาติเป็นไง
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยพี่น้องครับผมครับเพิ่นมามื้อนี้ข้าวแทบคักหลายพี่น้องครับ โอ้ยผู้ซอยมันคือซอยงามแต่ว่าซอยสินไหม เออมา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 พี่น้องครับซอยจุเด้อเพิ่งเด้อมื้อนี้พี่น้องครับของแซ่บพี่น้องของมักของทีมงานเฮา
สุดยอดสุดยอด
ครับผมพุ่นนะ สุดยอดนะพี่เนาะเห็นกินอย่างนี้แล้วชื่นใจ
ชื่นใจครับ
เออพี่น้องครับผมบ่เสียของนะพี่น้องครับ
อันนี้ว่ามันกินข้าวว่ากินข้าวโค้งกินคาเฉียง
มามามาพี่น้องครับผมครับกินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อแซ่บๆไปน้ำกันพี่น้องครับผมครับที่ผู้รับชมอยู่ตอนนี้
มาพี่น้องมามามาครับมา
ปั่น
กันเด้อ
ปั่นเข่าใส่เราลุงอากเนาะอุ้ย
ปั่นเขาเนี่ยก็ติ๊บเขาอย่างเงี้ยอยู่เลย
เนย
กินไปกินมา
กินทั้งหมู่บ้านได้เลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวไป
ผมชอบนี้เลยนะ
ลองข้อจะ
โอ้ไปหาแล้วแก้ข้าวบอกว่า เออไปไปไป
ไปหาได้แก้ข้าว
โอ้มันลงมันแค้น
โอ้แค้น
เอ็น
เดี๋ยวนั้นกำลังย่างอยู่นุ่มเสกมุนกำลังย่าง
อันนี้มีเนื้อย่างอีกครับต้องขอบคุณทางท่านพี่กิติหรือว่าพี่กิติเฮาเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่มาเยี่ยมมายามกับมีของต้องของมาฝากกันแน่แต่ว่าเฮากะมีขวหนูพี่น้องครับครับให้กับพี่กิติคือกันเมื่อนี้ก็ได้
โอ้สุดยอดสุด
สุดยอดเลยนะพี่เนาะ
ครับผม
อร่อยนะพี่เนาะตอนนี้เนาะ
อร่อยครับอร่อยครับ
ผมครับมื่อนี้เพิ่งไหนพี่น้องเลย
แต่
แน่อะไร
ทนกินยังน้อยเด้อเพราะว่ามันเป็นมันอยากเป็นหนูเทา
ไม่ไม่เท่าหรอกนะพี่เนาะ
ไม่จากตัวหนูมา
ว้ายได้หนูมาสามตัวพุ่นแหละพี่น้องครับตั้งแต่ติดตามในคลิป
อยู่ในหู
โอ้โหตอนพวกพี่เมื่อเมื่อ
ตัวเล็กๆอะครับอีกตัวหนึ่งอะ
ตัวเล็กมันไม่ตาย
ตัวเล็กเอาเอามาปล่อยไว้
อืมมันไม่ตายก็ปล่อย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวไม่มัน
ตัวเอตัวอีกคิดได้อีกตัวนึงคลิปแม่มัน ตัวใหญ่เลยล่ะ เบ้งเลยล่ะทางช่องพันศักดิ์เพิ่นผู้ใดอยากเห็นพี่น้องครับว่าตัวเงี้ยไหนที่ตามทางช่องพันศักดิ์เพิ่นนะครับเนาะ
ครับผม
พันศักดิ์จะให้สองโป้
สองโป้เลยว่าเลี้ยงหนู
ดียังไม่ได้เหยียบจ้อยเหยียบจ้อยเลยว่าพันศักดิ์หนูซิ่งเดี๋ยว
กับไอพี่ไอ้น้องเพื่อนเนาะ
ใช่เหยียบเจ้าสายยาพันศักดิ์หนูซิ่งแล้ว
เออพี่น้องครับโอ้มาได้มาได้ช็อตสุดท้ายแสดงว่าพันศักดิ์คนหมานอยู่ได้ตัวใหญ่กว่าหมูซ้ำเลย
หมานก็วิถีอีสานพี่น้องก็เดินช่องของพันศักดิ์
ได้ได้กักแน่แล้ว
จะจะจะคุย
เกือบได้หนูเกือบได้หนูซิ่งเนาะลูก
เกี่ยวหนูซิ่งเหรอเจ้า ข่อยบอกว่าขันบอกไม่หู้นี่ข่อยเอาหนูซิ่งเด้อ
เกือบได้หนูซิ่งมาโชว์แต่พิดคลิปมาดิ มามามาพี่น้องครับผม
แต่ว่าสุดท้ายนี่บักไงดิพี่น้อง
ใหญ่คักอีหลี
ไปเบิ่งในคลิปของพันศักดิ์เด้อพี่น้องเด้อว่ายังไงขนาดไหนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ครับผม
ของ
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าเฮาก็คือว่าแล้วเฮาก็ไปหาอยู่หากินแล้วต้องสิถือคู่ใดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับมีทั้งหมานทั้งบ่หมานเพราะว่า
ทั้งหมานบ่หมาน
อันนี้เพื่อนว่าไปหาได้เฮาบ่ได้ไปเอาเด้หาได้ก็จังว่าได้พี่น้องครับมือหาบ่ได้ก็มี
แต่ว่าแต่แต่เขาไปหาเนี่ยเขาต้องได้อยู่แล้ว
ครับผม แต่ว่ามื้อนี้ทางคลิปของวิถีอีสานกับพี่กิติมาคุมการหาเองเลยนะพี่เนาะบ่พลาดเลย
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดพี่น้องครับครับได้ยังได้กินมื้อนี้
เดี๋ยว มาโอกาสหน้ามาสิเป็นผู้ดึงหางหนูออกมาไล่ให้เปลี่ยนสุดบ่ต้องเอาเสียเขาเสียมากบ่สิมานั่งไล่
อันนี้มาเน็บในบ่ได้เด้
แม่นครับ
เออ
มาไม่รู้ไม่รู้มา
ไม่ตอนแรก
เสกชวนมาก็มา
ตอนแรกนึกว่าจะมากินอยู่นั่งนั่งห้องอาหารเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นุ่มเสกเพิ่นเลยพามาเยี่ยมมายามวิถีอีสาน
ขั้นตอนต้มปลาครับตำบักหุ่งเด้
ไม่เป็นไรมาวันนี้
ตอนโอ้สุดยอดเลย
สุดยอดแล้วครับผม
แม่น
ครับผมวันนี้มามาชุ่มเย็นเนาะ
มาท่วมมันดีกันดี
ครับแซ่บๆล้ำกันพี่น้องครับเออพันตักได้โอกาสเลยเฮาแม่นอย่างเดียวพันตักเฮา
อันนี้บ่ บ่ยังหรอกครับให้เพิ่นบอกกันไปครับ
โอ้หนุ่มเฮ้ยหนุ่มเสกก็ได้เนาะเอาแม่หนุ่มเสกเฮา
เอาแม่
โอ้ยคุยข้างแห้งคุยไงไงพระหนุ่มเสกเฮา
ผมบ่บ่ผมใส่บี
มาไปโอ้ยกโป้ได้ไหมสุดยอดเลยพี่น้องครับ
บ่ผมใส่บีอีกเลยเด้อ
เอาบีบ่เอาบีบ่
ผมแบบนี้
ผมบ่
อ่ะพี่น้องครับครับตั้งนี้กาจุไปสักก้อนพี่น้องครับวันนี้ น้องปาร์ตี้บอกว่าอยากเหมือนกันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องครับครับเนี่ยน้องปาร์ตี้สวัสดีน้องครับน้องสายลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องสายรุ้งสื่อสารค่ะ
ครับผมทางนี้กับน้องฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ทิพย์สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า แม่ทิพย์ว่าจะลบนะลูกนะนี่ก็น้องปาร์ตี้ก็อยากกินเนื้อเหมือนกันบ่ลูกอยากกินเนื้อบ่ได้บายบายอ่ะบายบายอ่ะบาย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 ก่อนเร็วๆตบมือก่อนตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเป็นไงพี่น้องครับครับผมน้องปาร์ตี้อยู่คนเดียว อ่ะพี่น้องครับผมครับวันนี้เป็นไงเนาะพี่น้องเอ้ยวันนี้เราเขาถ่ายจังหน่อยนะครับ
สะพายลูกผมไม่ไม่กล้าเดินด้วย
อันนี้แบบเนี้ย
เออพี่น้องครับครับผม
ผม แกล้งคนเฉยๆนะครับ ผมแกล้งลูกสาวผมเฉยๆนะครับ
เดี๋ยวจังหน่อยเขาชี
ผมไปกรุงเทพผมก็เอา
อ่าลวกกับทานย่างนะครับเนาะ
เอาครับผม
เพราะว่าดิบแดนหลายพันทำผู้เดียว
เนี่ย เดี๋ยว
อ่ะพี่น้องครับผมครับวันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาคักมาแน่เนาะพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็ได้พุ่นนะเฮ้ยน้องครับมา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 พี่น้องครับแซ่บๆกันได้เด้อโอ้โหทุกคนพี่น้องครับที่รับชมกันอยู่ตอนนี้พี่น้องครับ
มันสวนดิบบ่ได้นะลวก
อันนี้มันหมักไปหมักมันดีครับ
อืมแม่บอกเฮ้ย
หมักไปหมักมัน
โอ้มาบเข้าไปโอ้
เชิญครับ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 
บัดจังอื่นผัดมักดิบดงเขียวก็ได้บัดจังซีนมักสุกเนาะ
อันอันอันนั้นก้อนก้อนไหนกินเนี่ยให้ลวกก้อนไหนวะ
นี่ยังล่ะ
ลวกคือกัน
อ่านไหมอ่านไหมอ่านไหมอืมเอาทานเลยพี่น้องครับ อืม
เสียงแถวรถเลย
ก็เข้มแท้ลุง
ฮะ
ก็เข้มแท้
เอากันบาเข้มมันกับมันบวกมันล้วนเนาะกันบาเข้มมันก็เข้มเฮา
เอาแล้วมากันลุงเด็ก
ยังลาล้วนอยู่นี่กินเข้มนี่ขึ้น
เฮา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 กันเฮาบ่ให้คนตีหลายมันนั่นตัว
โอ้มันแซ่บโพด
เนี่ยอืม
เอาพี่กติลองดูหน่อยพี่
เอาเลยครับเลยผมอิ่ม
มันสุกมันสุกมันสุก
เทียไหม
ผมอิ่มแล้วผมกิน
อืมพี่น้องครับอืมสุดยอดแล้วนะพี่เนาะ
หมูกับ ครับ
หนึ่งในพี่น้องครับ
ปลาซิวนี่ก็สุดยอดแล้วครับ อันนี้แหละผมชอบแบบนี้แหละมันไม่มีก้างไงแหละผมเน้นตรงนี้แหละ
มันไม่มีก้าง
กินได้หมด
จัดให้อีก
แต่อันนี้มันเค็ม
ครับ
เนาะ เนี่ย
โอ้ยอย่างไรคนตีเหรออยู่เนี่ยคนมันตีเตียอยู่เนี่ย
ได้เลยอ่ะ
เมื่อกี้
ไหนคนตีเตียไหม
โอ้ย
ตีว่าแซ่บว่าเนี่ย
อืมของสีเตียมั้งไง
อันนี้แซ่บอยู่อันนี้เอออร่อย แต่อันนี้มันเค็ม
โอ้ไทยบ่แข็งแรงก็จะว่าตรงนี้ ว่าเล่ากับรู้เรื่องอยู่หรอกครับ
โอ้ย
อืมไปแล้วลุงเสกแซ่บปะ
ตัวนี้ไม่กินกับข้าวมันจะพอดี
พอดีถ้ากินกับข้าวถ้ากินเล่น
เจ้าอย่าว่าบ่แซ่บได้เราเบื่อให้กินอีกเด้ห้ามตีว่าบ่แซ่บได้เราเบื่อให้กินได้เถอะนะ
แซ่บเลยเหรอบ่แซ่บเลย
ไม่ไม่บอกสิแม่ มามามาพี่น้องครับครับผมเมื่อนี้ครับเป็น
มาพี่น้องมามากินน้ำกัน
ภาพความสนุกสนานบรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กิติและและก็นุ่มเสียงเนี่ยที่มาเยี่ยมมาหยามทีมงานวิถีอีสานเฮาเนาะครับเนาะก็คิดว่าโอกาสหนาวก็ได้คงได้มีโอกาสได้ต้อนรับพี่คือเก่านะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผมครับเมื่อนี้ก็ได้กำลังกินข้าวแรงกันบรรยากาศได้มึงเด้อเอ้าพี่น้องครับจะฝากติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่พี่น้องครับสำหรับคลิปต่อๆไปของวิถีอีสานเฮาว่าจะมีอย่างไรพี่น้องได้เบิ่งกันฝากติดตามกันนะครับเนาะ
ครับผม
เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไว้สำนี้ครับพี่น้องครับอุ้ยจับแซมกันพี่น้อง